มันต้องดูว่าตัวเองง่วงจากกายที่ไม่พักผ่อนหรือง่วงที่อยู่ตกในภวังค์จากความเคยชินจากนิสัยที่เราเข้าไปเสร็จปุ๊บมันง่วงเลย ตรงนั้นอะ เรา จริงๆอะ การที่เราจะเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดคนที่เขาเคยฝึกมาแล้วเพื่อที่จะถอดถอนเนี่ยพอง่วงเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะลุกเลยเขาจะเขาจะไม่นั่งต่อ จะเดินเลย จะเดินเดินเลยเดินเดินเดินคือเปลี่ยนเปลี่ยน อริยบทอะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนอริยบทไปเลยเพื่อให้จิตมันตื่นจะจะไม่นั่งต่อพอนั่งง่วงเสร็จก็จะลุกไปไปเดินอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากแล้วคนเคยชินกับการง่วงก็คือมันตกไปอยู่ในภวังค์แล้วมันจะง่วงมันจะหลับไปเลย เหมือนเข้าใจว่าตัวเองอยู่ในสมาธิแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในภวังค์ อยู่ในภวังค์ของความง่วงมันก็จะหลับไปเลยอย่างเงี้ยมันจะไม่ตื่นสักทีนึง มันมันมันแก้ได้ แหละแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นกรรมของเขาที่เขาเคยทำมา มันมันแยกแยะออกได้หลายประการแล้วแต่ บุคคลแล้วแต่จิตดวงนั้นว่าจะยอมรับในการแก้ไขไหมหรือจะปรับเปลี่ยนไหมแค่นั้นเองถ้ายัง ไม่ปรับเปลี่ยนมันก็มันก็จะอยู่แบบนั้นนะ ถ้าเราง่วงก็คือถ้าถ้าสมมติว่าร่างกายมันมันต้องการพักผ่อนก็คือ อันนี้คือแยกออกมาเป็นเรื่องของร่างกายที่ต้องการพักผ่อนที่มันง่วงเราก็หลับไปเลย พอหลับเสร็จปุ๊บพอมันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะสดชื่นมากอันนี้คือเรื่องของร่างกายที่มันต้องพักผ่อน แต่ถ้าเรื่องของจิตที่มันหลับแล้วไม่ตื่นเนี่ย มันจะนอนเท่าไหร่มันก็ไม่พอ มันจะ หลับทุกอริยบทที่ มันได้พัก มันมันจะแก้คือโดยการที่แบบว่าเราจะต้องฝึกฝึกฝึกกรรมฐานดูลมหรือจะพุทโธพุทโธพุทโธอะไรเงี้ยคือให้เรียกให้มันตื่น อย่างเงี้ย อืม แล้วก็ทำกรรมฐานคือห้ามหลับตา ห้ามหลับตาในเบื้องต้น พอมันจะหลับเสร็จปุ๊บก็ลืมตาแล้วก็ไปเดิน อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะก็แล้วแต่ว่าจะจะนำไปใช้หรือเปล่าอันนั้นก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง มันแก้ได้ แก้ได้หมดเลย มันอยู่ที่เรา